แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
ข่าวด่วนสะเทือนใจแฟนผีทั่วโลก มาร์คัส แรชฟอร์ด ตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ย้ายซบบาร์เซโลนาเรียบร้อย ความฝันที่กลายเป็นจริงของดาวยิงหมายเลข 10 ของแมนยู พร้อมสวมเสื้อเบอร์ 14 ในถิ่นคัมป์นู และอีกหนึ่งดีลที่แฟนผีต้องจับตา แมนยูไนเต็ดกำลังเร่งเครื่องเจรจา คว้าฆาบีเกร์รา มิดฟิลด์ดาวรุ่งพุ่งแรงจากบาเลนเซีย จะปิดดีลทันไหม ห้ามพลาดทุกประเด็นร้อนในคลิปนี้ สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่านกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการอัปเดตข่าวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่นี่ทุกเย็นของวันกับช่องแมนยูสไตล์สำหรับคลิปนี้ยังมีข่าวความเคลื่อนไหวของทีมปีศาจแดงอัดแน่นตามเคย แต่จะมีข่าวอะไรบ้างนั้น ต้องรับชมให้จบคลิปด้วยนะครับ ข่าวแรกเป็นเรื่องของมาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต ด้วยการย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาด้วยสัญญายืมตัว 1 ฤดูกาลสำหรับฤดูกาล 2025 ถึง 2026 พร้อมออปชั่นซื้อขาดที่อาจทำให้เขากลายเป็นสมาชิกถาวรของยักษ์ใหญ่ แห่งกาตาลันในอนาคต การย้ายครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นก้าวสำคัญในอาชีพของแรชฟอร์ดแต่ยังจุดประกายความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลทั่วโลก ตามรายงานจาก Sky Sport News สัญญายืมตัวของแรชฟอร์ดกับบาร์เซโลนาจะมีผลจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2026 โดยมีออปชั่นซื้อขาดที่ราคาประมาณ 26 ล้านปอนด์หรือราว 30 ล้านยูโร ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สมเหตุสมผลสำหรับนักเตะที่มีศักยภาพระดับโลกอย่างเขา การย้ายครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่แรชฟอร์ดเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเขาหวังว่าการเริ่มต้นใหม่ที่คัมป์นูจะช่วยปลดล็อกฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของเขา แถลงการณ์อย่างเป็นทางการจากสโมสรบาร์เซโลนาระบุว่า สโมสรฟุตบอลบาร์เซโลนาและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้บรรลุข้อตกลงในการยืมตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดจนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2026 ข้อตกลงดังกล่าวยังกำหนดตัวเลือกในการซื้อตัวกองหน้าชาวอังกฤษรายนี้ด้วย แรชฟอร์ดจะสวมใส่เสื้อหมายเลข 14 ซึ่งเป็นเบอร์ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ของบาร์เซโลนา อดีตตำนานอย่างไมเคิล ลาวดรุป โรนัลด์ กูมัน เธียรี่ อองรี และคาเวียร์ มาเชราโน ต่างเคยสวมเสื้อเบอร์นี้ และสร้างชื่อเสียงให้กับสโมสร การที่แรชฟอร์ดได้รับเกียรติให้สวมเบอร์นี้ จึงเป็นสัญญาณว่าเขาถูกคาดหวังให้เป็นส่วนสำคัญของทีม ในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่คัมป์นูแรชฟอร์ดไม่สามารถซ่อนความตื่นเต้นของเขาได้ เขากล่าวด้วยรอยยิ้มกว้างว่า ผมตื่นเต้นมาก นี่คือสโมสรที่ความฝันเป็นจริง พวกเขาคว้ารางวัลใหญ่และสิ่งที่สโมสรยึดมั่นนั้น มีความหมายกับผมมากจริง ๆ ผมรู้สึกเหมือนอยู่บ้านตั้งแต่วินาทีแรกที่มาถึง และนั่นเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผมตัดสินใจมาที่นี่ แรชฟอร์ดยังยกย่องวัฒนธรรมของสโมสรว่า ที่นี่เป็นสโมสรแบบครอบครัว ทุกคนรู้สึกสบายใจและเป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน มันเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้เล่นที่มีฝีเท้าดีอย่างผมที่จะได้แสดงศักยภาพของออกมา การย้ายมาบาร์เซโลนาถือเป็นโอกาสทองสำหรับแรชฟอร์ดในการพิสูจน์ตัวเองในลีกใหม่ ภายใต้การนำของโค้ชที่มีวิสัยทัศน์และทีมที่เต็มไปด้วยสตาร์ดัง เขาจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสไตล์การเล่นแบบติกิตาก้า อันเป็นเอกลักษณ์ของบาร์ซ่า แฟนบอลต่างตั้งตารอว่าเขาจะสามารถประสานความเร็วและสัญชาตญาณการทำประตูของเขาเข้ากับระบบของทีมได้หรือไม่ ด้วยอายุเพียง 28 ปีแรชฟอร์ดยังมีเวลาอีกมากที่จะพัฒนาและกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าชั้นนำของโลก การย้ายครั้งนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาไปถึงจุดสูงสุดในอาชีพ คำถามที่น่าสนใจคือแรชฟอร์ดจะกลับมาท็อปฟอร์มเหมือนสมัยแจ้งเกิดกับแมนยูได้หรือไม่ เขาจะปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของบาร์เซโลนาได้เร็วขนาดไหน ออปชั่นซื้อขาด 26 ล้านปอนด์จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับบาร์ซ่าหรือไม่ มาร่วมแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ด้วยกันครับ
ข่าวต่อไปยังเป็นเรื่องความสนใจนักเตะของปีศาจแดง เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่าแมนยูไนเต็ดลุ้นคว้าฆาบีเกร์ราดาวรุ่งพุ่งแรงจากบาเลนเซีย ข่าวร้อนแรงจากวงการฟุตบอลยุโรปที่กำลังเป็นที่จับตามอง โดยเฉพาะสำหรับสาวกปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ตอนนี้กำลังมีลุ้นคว้าตัวดาวรุ่งสุดฮอตอย่างฆาบีเกร์รากองกลางตัวเก่งจากบาเลนเซียมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ งานนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะนี่คือหนึ่งในนักเตะที่ถูกยกย่องว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งวงการลูกหนังยุโรป ฆาบีเกราวัย 22 ปี คือกองกลางดาวรุ่งที่กำลังสร้างชื่อในลาลิก้ากับบาเลนเซีย โดยสไตล์การเล่นที่ผสมผสานความแข็งแกร่ง เทคนิค และวิสัยทัศน์ในเกมทำให้เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์อนาคตไกลที่ดีที่สุดในยุโรป ล่าสุดมีรายงานจากสื่อชื่อดังอย่างมาก้าว่าเกราปฏิเสธข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากบาเลนเซีย ซึ่งนั่นเหมือนเป็นการเปิดประตูให้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดเข้ามาลุ้นคว้าตัวเขาทันที แมนยูไนเต็ดที่กำลังมองหานักเตะใหม่เพื่อเสริมทัพในแดนกลาง ดูเหมือนจะมองว่าเกราคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ โดยความสามารถในการเล่นทั้งเกมรุกและรับ รวมถึงอายุที่ยังน้อยทำให้เขาเป็นการลงทุนระยะยาวที่น่าสนใจสุดๆ แต่บอกเลยว่างานนี้ไม่ง่าย เพราะนอกจากปีศาจแดงแล้ว ยังมีทีมอย่างเอซีมิลานจากเกาโชซีเรียอาที่พร้อมแย่งชิงลายเซ็นของดาวรุ่งทีมชาติสเปนชุด A21 รายนี้เช่นกัน ถ้าจะพูดถึงจุดเด่นของเกรานอกจากความสามารถในการครองบอลและการจ่ายบอลที่เฉียบคมแล้ว เขายังมีสภาพร่างกายที่พร้อมลงเล่นในลีกที่ท็อปน่าสะพรึงกลัวอย่างพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายๆ ความเก่งกาจรอบด้านของเขาจะช่วยเติมเต็มช่องว่างในแดนกลางของแมนยูไนเต็ดได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมเกม การตัดบอล หรือการสร้างสรรค์โอกาสทำประตู นี่ยังไม่รวมถึงความมุ่งมั่นและ passion ที่เขาจะนำมาสู่ทีม ซึ่งแฟนๆปีศาจแดงคงอยากเห็นในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ตามรายงานจาก MEN Sport การคว้าตัวเกรามาร่วมทีมจะถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของแมนยูไนเต็ด เพราะนี่ไม่ใช่แค่การซื้อนักเตะธรรมดา แต่เป็นการลงทุนในอนาคตของสโมสร ที่จะช่วยยกระดับทีมให้กลับมาท้าชิงความยิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามการจะคว้าตัวเกราไหมได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนอกจากเอซีมิลานแล้ว ยังมีทีมอื่นๆ ในยุโรปที่กำลังจับตาดูสถานการณ์ของเขาอยู่ ด้วยสัญญาที่ใกล้หมดลง และการปฏิเสธสัญญาใหม่ของเกราทำให้ค่าตัวของเขาอาจพุ่งสูงขึ้นในตลาดซื้อขายครั้งนี้ แต่สำหรับสโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดเงินไม่ใช่ปัญหา ปัญหาคือจะปาดหน้าคู่แข่งได้เร็วแค่ไหน งานนี้แฟนๆ ปีศาจแดงคงต้องลุ้นกันว่าทีมรักของพวกเขาจะสามารถคว้าตัวดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมได้หรือไม่ หรือจะต้องเห็นเขาไปเปล่งประกายในสีเสื้อของทีมอื่น คำถามถึงแฟนๆ ทุกคน คุณคิดว่าฆาบีเกราจะเหมาะกับสไตล์การเล่นของแมนยูไนเต็ดหรือไม่ ถ้าได้ตัวเกรามาจริงแมนยูไนเต็ดควรจับเขาเล่นตำแหน่งไหนในแดนกลาง หรือคุณคิดว่ามีนักเตะคนอื่นที่ยูไนเต็ดควรคว้ามากกว่าเกรา อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับ
ข่าวต่อไปเป็นความสนใจนักเตะในแนวรุกอีกแล้ว เมื่อมีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมปฏิวัติแนวรุก เป้าหมายใหญ่ล็อกเป้า แดนเอนโดเย่จากโบโลญา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การนำของรูเบน อโมริม และการสนับสนุนจากอินีออสกำลังเดินหน้าเต็มสูบ เพื่อพลิกโฉมแนวรุก หลังจากฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ที่น่าผิดหวัง โดยเฉพาะการขาดประสิทธิภาพในแดนหน้า ทีมปีศาจแดงกำลังมองหาการเสริมทัพครั้งใหญ่ และล่าสุดมีรายงานว่า แดนเอนโดเย่ปีกตัวเก่งจากโบโลญญาคือเป้าหมายหลักที่สโมสรหมายตาไว้ เพื่อเติมเต็มช่องว่างในแนวรุก หลังจากผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าในฤดูกาลล่าสุดแมนยูไนเต็ดเตรียมปรับโครงสร้างทีมครั้งสำคัญ โดยเฉพาะในตำแหน่งแนวรุก มีรายงานว่าสโมสรพร้อมปล่อยตัวนักเตะชื่อดัง อย่างมาร์คัส แรชฟอร์ดที่ย้ายไปบาร์เซโลนาแบบยืมตัวเรียบร้อยแล้ว อเลฮันโดร กานาโชที่ตกเป็นเป้าสนใจของเชลซี ท็อตแนมฮอสเปอร์ และแอสตันวิลล่า รวมถึงเจดอนแซนโชที่มีแนวโน้มสูงจะย้ายไปยูเวนตุส การจากไปของสตาร์เหล่านี้จะช่วยเพิ่มงบประมาณในการเสริมทัพ และเปิดโอกาสให้ยูไนเต็ดคว้าตัวผู้เล่นใหม่เข้ามาเติมเต็ม หนึ่งในเป้าหมายหลักคือแดนเอนโดเย่ปีกตัวจี๊ดวัย 24 ปีจากโบโลญญาที่ได้รับการจับตามองจากหลายสโมสรทั่วยุโรป ด้วยสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว ทักษะการเลี้ยงบอลอันยอดเยี่ยม และความสามารถในการสร้างสรรค์โอกาสในเกมรุก แอนโดเย่กลายเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับแผนการของอาโมริม ตามรายงานจากสื่อเรสโตเดลคาร์ดิโนสื่อชื่อดังของอิตาลีแมนยูไนเต็ดพร้อมเดินหน้าคว้าตัวแอนโดเย่อย่างจริงจัง โดยคาดว่าสโมสรจะยื่นข้อเสนอราว 40-45 ล้านปอนด์เพื่อปิดดีลนี้ อย่างไรก็ตามโบโลญญาตั้งค่าตัวของดาวเตะสวิสไว้ที่ 50 ล้านยูโร หรือประมาณ 43 ล้านปอนด์ซึ่งอาจนำไปสู่การเจรจาที่เข้มข้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า สื่ออิตาลียังระบุว่า การที่ยูไนเต็ดปล่อยแรชฟอร์ดและไม่ได้เรียกกานาโชเข้าร่วมทัวร์ปรีซีซั่นที่อเมริกา แสดงถึงความมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ และเอนโดเย่คือเป้าหมายที่สโมสรพร้อมทุ่มสุดตัวเพื่อคว้ามาร่วมทีม นอกจากนี้สื่อยังเปิดเผยว่าโยชัวเซิร์กซี่กองหน้าของแมนยูไนเต็ดอาจมีบทบาทสำคัญในการโน้มน้าวให้เอนโดเย่ย้ายมาร่วมทีม
ทั้งคู่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมที่โบโลญญาและมีรายงานว่าพวกเขาได้พูดคุยกันในช่วงเดือนมกราคม โดยมีการเชิญชวนกันและกันให้ย้ายไปเล่นด้วยกันในสโมสรใหม่ การมีเซิร์กซี่เยในทีม อาจเป็นแต้มต่อสำคัญ ที่ทำให้ยูไนเต็ดมีโอกาสคว้าแอนโดเย่มากกว่าคู่แข่งอย่างนาโปลีและนอตติงแฮมฟอเรสต์ แมนยูไนเต็ดเคยพยายามคว้าตัวแอนโดเย่เมื่อซัมเมอร์แล้ว และในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ไม่ประสบความสำเร็จ การคว้าตัวเขาในครั้งนี้จะถือเป็นชัยชนะครั้งใหญ่ของอินีออสในการสร้างทีมใหม่ให้กลับมาผงาดในพรีเมียร์ลีกและเวทียุโรป ด้วยความสามารถของแอนโดเย่ที่สามารถเล่นได้ทั้งปีก และตำแหน่งหมายเลข 10 เขาจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ช่วยเติมเต็มความสร้างสรรค์และพลังในแนวรุกของยูไนเต็ด แล้วคุณคิดเห็นอย่างไร แอนโดเย่จะกลายเป็นตัวแทนที่สมบูรณ์แบบของแรชฟอร์ดและกานาโชได้หรือไม่ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดติดตามช่องแมนยูสไตล์เพื่ออัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลแบบเจาะลึกแบบนี้ทุกเวรของวันเช่นกัน วันนี้ขอจบการอัปเดตข่าวของปีศาจแดงแต่เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ